بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับก็ขอชุกรขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เราได้ มีชีวิตนะครับได้นอนหลับตื่นขึ้นมาได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมาสุญูดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็เป็นเนียมัตอย่างใหญ่หลวงนะครับที่ หลายๆคนนี้ก็ยังพลาดโอกาสยังไม่สามารถที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ได้นะครับจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องบอกกล่าวนะครับต้องเชิญชวนนะครับต้องส่งเสริมกันแล้วก็สนับสนุนกันนะครับเพราะชีวิตของมุสลิมวิถีชีวิตของมุสลิมกับมัสยิดเนี่ยมันจะต้องผูกพันกันอยู่ตลอดเวลานะครับตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายนะมันจะแยกกันไม่ได้เลย นะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็จะต้องมี หัวจิตหัวใจที่ผูกพันอยู่กับมัสยิดนะครับผูกพันอยู่กับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผูกพันอยู่กับหน้าที่นะในฐานะที่เราเป็นบ่าวที่จะต้องปฏิบัติต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเพราะ เป้าหมายที่พระองค์สร้างมนุษย์และจินมานั้นก็เพื่อให้ เคารพภักดีต่อพระองค์นั่นเองนะครับก็เป็นสิ่งที่เราก็จะต้องเตือนตัวเราเองอยู่ตลอดเวลานะครับมันไม่เราจะทำธุรกิจอะไรจะยุ่งยากสักขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับเราก็จะต้องแบ่งเวลาเขาจัดสรรเวลานั้นนะครับเพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของเราตลาดนั่นเองนะครับพี่น้องครับใน ในอัลกุรอานนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเราในซูเราะห์อัลฟาติรนะครับซูเราะห์ที่สามสิบห้านะครับ ถึงการค้าการขายที่มันไม่ซบเซาก็คือหมายถึงการค้าขายที่จะมีความมั่นคงที่จะมีความเพิ่มพูนนะครับ ด้วยกับการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลลอฮฺบอกว่าในในอายะห์ที่ยี่สิบเก้านะครับว่าอินนัลลซีนะตลูนะกิตาบัลลอฮิวะอะกามุศศอลาตะวะอันฟะกูมิมมาเราะซักนาฮุมซิรรวะอะลานิยะฮ์ยัรจูนะติญาเราะตันลันตะบูรนะครับอัลลอฮ์บอกแท้จริงบรรดาผู้ที่อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ นะอ่านอัลกุรอานเนี่ยแหละครับ คนที่อ่านอยู่เป็นประจำอ่านอยู่สม่ำเสมอนะครับ ทั้งเวลากลางวันกลางคืนถ้ามีเวลาว่างเขาจะมีกุรอานติดตัวเอาไว้เลยนะครับอ่านคัมภีร์ของเราไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามีเวลาว่างก็จะหยิบขึ้นมาอ่านนะครับอ่านด้วยกับด้วยกับที่จะทบทวนอ่านด้วยกับที่จะศึกษาความหมายของอัลกุรอานอะไรก็แล้วแต่นะครับอัลลอฮ์บอกว่าบรรดาผู้ที่อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์เนี่ยนะและดำรงการละหมาดอ่า ดำรงการละหมาดด้วยรักษาการละหมาดด้วยไม่ใช่อ่านกุรอานอย่างเดียวดำรงการละหมาดรักษาการละหมาดฟัรดูห้าเวลาในอย่างครบถ้วน นะครับถึงเวลาก็มามัสยิดมาทำการสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จจากละหมาดก็ออกไปทำมาหากินไปขวนขวายไปแสวงหาริสกีนะนะสองแล้วนะประเด็นที่สองและบริจาคจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขาโดยซ่อนเร้นแล้วก็เปิดเผย บริจาค นะที่อัลลอฮ์ที่ท่านรอซูลบอกไว้ว่าให้บริจาคด้วยมือขวาอย่าให้มือซ้ายรู้บริจาคด้วยการซ่อนเร้นนะ และเปิดเผยหรือจะเปิดเผยก็ได้นะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีเรื่องตะกับบรหรือโอ้อวดนะครับแต่ที่เปิดเผยคือเพื่อที่จะได้เป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นอีกหลายๆคนนะครับที่ ไม่คิดที่จะบริจาคหรือไม่อยากบริจาคหรือเสียดายทรัพย์หวงทรัพย์อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ สรุปก็คือมีสามประเด็นอัลลอฮ์บอกแท้จริงบรรดาผู้ที่อ่านคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่านอยู่เป็นประจำนะครับอ่านคัมภีร์ทบทวนคัมภีร์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เป็นประจำนะครับดำรงรักษาการละหมาดนะรักษาไว้ซึ่งการละหมาดฟัรดูห้าเวลาละหมาดที่เป็นสุนนะห์ต่างๆก็พยายามเก็บให้หมดนะครับจะละหมาดดูฮาละหมาด วิเตรนะครับนะครับหรือละหมาดสุนัตในโอกาสต่างๆนะครับ ทางกอบลียาบะดียาต่างๆนะครับและบริจาคจากสิ่งที่เราได้ให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเขาบริจาคด้วย นะ บริจาคโดยซ่อนเร้นแล้วก็เปิดเผยเพื่อหวังการค้าที่ไม่ซบเซาคือการค้าที่ไม่ขาดทุนนะมีแต่กำไรอย่างเดียว นะครับมีแต่ได้กำไรอย่างเดียวอัลลอฮ์บอกว่ายังไงต่อไปนะครับในอายะที่สามสิบนะครับ ลิยอฟิฮุมอุญูเราะฮุมวะซีดะฮุมมินฟัฎลิอินนะฮูกอฟูรุนชะกูรเพื่อพระองค์นั้นจะทรงตอบแทนรางวัลของพวกเขาให้แก่พวกเขาอย่างครบถ้วนนะก็แสดงว่า คนที่ปฏิบัติอย่างนี้แหละนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนรางวัลให้กับของพวกเขาเขาจะมีรางวัลให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะมีรางวัลให้นะครับและให้อย่างครบถ้วนด้วยให้กับพวกเขาอย่างครบถ้วนนะ นอกจากนั้นเนี่ยอัลลอฮฺบอกว่ายังไงนะครับ วะยะซีดะฮุมมินฟัฎลิและจะทรงเพิ่มให้แก่พวกเขาอีกจากความโปรดปรานของพระองค์นะพระองค์จะเพิ่มมาอีกนะครับไม่ใช่ว่าให้แค่นั้นทำหนึ่งได้สิบถึงเจ็ดร้อยหรือมากกว่านั้นนะตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงประสงค์นะครับอันนี้เป็นสิทธิของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะเพิ่มพูนให้และพระองค์ก็สัญญาแล้วพระองค์ก็จะเพิ่มพูนให้อีกนะครับ ให้อย่างครบถ้วนแล้วก็จะทรงเพิ่มให้กับพวกเขาจากความโปรดปรานของพระองค์อีกนะครับอินนะฮูกอฟูรุนชะกูรแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรง ชื่นชมยินดีนะครับเนื่องจากการภักดีของพวกเขานั่นเองนะอันนี้เราเป็นสิ่งที่เราก็จะได้ ตระหนักแล้วก็นำไปเป็นเป็น เป็นข้อคิดในในในการปฏิบัติของเรานะครับว่าว่าสิ่งที่เราปฏิบัติด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยความอิคลาสนะครับไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานก็ดีการดำรงรักษาการละหมาดก็ดีซึ่งซึ่งหลายๆคนนั้นก็ยังยังปล่อยวางนะครับหรือมองข้ามความสำคัญตรงนี้นะครับโดยเฉพาะการมาร่วมการละหมาดที่มัสยิดเนี่ยครับจะได้ผลบุญถึงยี่สิบเจ็ดเท่านะครับแต่ถ้าเราละหมาดอยู่ที่บ้านก็ได้เท่าเดียวนะ มันเป็นอย่างนั้นก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยบางทีบางครั้งก็มองข้ามตรงนี้ไปนะครับอัลลอฮ์บอกพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงชื่นชมนะครับสิ่งที่ บ่าวของพระองค์นั้นจะได้รับนั่นเองนะครับอันนี้ก็ให้เราทั้งหลายนั้นได้ตระหนักแล้วก็อีกอายะหนึ่งนะครับอัลลอฮ์บอกในอายะที่สามสิบสองนะครับว่า ซุมารันกิตาบัลลซีนัศไฟนามินอิบาดินาฟะมินฮุมซอลิมุลลินัฟซิวะมินฮุมมุกตะซิรวะมินฮุมซาบิกุมบิลค็อยรอติบิอิซนิลลาฮ์ซาลิกะฮุวัลฟัฎลุลกะบีร นะครับอัลลอฮ์บอกและเราได้ให้ คัมภีร์เป็นมรดกสืบทอด นะสืบทอดแก่บรรดาผู้ที่เราคัดเลือกแล้วจากปวงบ่าวของเรา นะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้ให้อัลกุรอานเนี่ยนะครับเป็นคัมภีร์ซึ่งเป็นคัมภีร์ฉบับสุดท้ายที่ถูกประทานมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับนะแก่บรรดาผู้ที่เราทรงคัดเลือกนั่นก็คือประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตั้งแต่ท่านนบีบรรดาซอฮาบะห์นะครับบรรดาตาบีอีนนะครับแล้วก็ตาบีตาบีอีนคือหลังจากพวกตาบีอีนนะครับแล้วก็มาถึงชนรุ่นเราเนี่ยนะวะตาบีมเบียซานินอิลายอมิดดีนนะครับจนกว่าจะถึงวันแห่งการตัดสินนะคือพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้คัดเลือกแล้วนะครับที่จะให้เรานั้นได้เอาคัมภีร์ของอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นมรดกสืบทอดก็คือได้นำอัลกุรอานเนี่ยมาศึกษาแล้วก็มาปฏิบัติแล้วก็บอกต่อเผยแพร่กันไป อันนั้นก็เป็นหน้าที่อีกประการหนึ่งที่เราก็จะต้องทำสำหรับคนที่มีมีความสามารถที่จะ จดจำอัลกุรอานแล้วก็บอกต่อกันไปนะครับถึงคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺบอกว่ายังไงต่อไปนะครับฟะมินฮุมซอลิมุลินัฟซินะครับ บางคนในหมู่พวกเขานั้นเป็นผู้อาธรรมแก่ตัวเองนะ บางคนก็เป็นผู้อาธรรมกับตัวเองก็คือกระทำความผิดกระทำความชั่วนะครับไม่ได้เอาข้อมูลจากอัลกุรอานแนะนำไปปฏิบัตินะครับตามรับสู่ตามความต้องการตามอารมณ์ของตัวเองอย่างเดียวนะไม่ได้คำนึงถึงข้อใช้ข้อห้ามต่างๆนะครับวะมินฮุมมุกตะซิดนะและบางคนในหมู่พวกเขานั้นก็เป็นผู้ที่เดินสายกลางนะ บางคนก็เดินสายกลางนะ ทำดีก็ทำทำชั่วก็ทำบางทีก็ละหมาด อย่างเคร่งครัดแต่บางช่วงบางเวลาก็หายไปนะ ไม่ได้ละหมาดบ้างทิ้งละหมาดบ้าง บางคนคือคือลักษณะแบบนี้นะครับคือไม่ได้ไม่ได้ยืนหยัดให้ให้ให้เป็นเป็นปฏิบัติอยู่เป็นประจำนะครับหรือไม่ได้รักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เป็นประจำนะครับบางทีอาจจะต้องตกเป็นทาสของชัยฏอนบ้างนะเป็นผู้ละเมิดเป็นผู้ฝ่าฝืนนะแต่ก็ตอบะห์ขออภัยขออภัยผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะมินมุซาบินบิลค็อยรอติบิสนิลลาห์และบางคนในพวกเขานั้นก็เป็นผู้รุดหน้าในการทำความดีทั้งหลายด้วยอนุมัติของอัลลอฮ์ นะบางคนก็เป็นผู้ที่รุดหน้าในการทำความดีคือคือทำทุกอย่างนะที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือเก็บพยายามเก็บทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นละหมาดฟัรดูละหมาดซุนนะห์อ่านอัลกุรอานถือศีลอดนะครับการบริจาคโดยเฉพาะเรื่องการบริจาคเนี่ยนะครับนะเหมือนที่บอกไปแล้วนะครับว่านะครับเขาเป็นผู้ที่หวังการค้าที่ไม่ซบเซานะคือบริจาคทั้งในที่ลับในที่แจ้งนะเป็นผู้ที่รุดหน้าไปก่อนนะครับ ก็คือเป็นผู้ที่เร่งรีบในการทำความดีทุกอย่างนะครับแล้วก็ออกห่างจากความผิดความชั่วทั้งหลายนะครับทั้งนี้ก็ด้วยอนุมัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอัลเลาะห์บอกซาลิกะฮุวัลฟัฎลุลกะบีรนะครับด้วยนั่นคือความโปรดปรานอันใหญ่หลวงนะครับจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้เราได้รับรู้เอาไว้นะครับว่าสำหรับ เราซึ่งเป็นอุมมะห์ของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นประชาชาติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้คัดเลือกแล้วนะครับจากปวงบ่าวของพระองค์นะครับในการที่จะนำอัลกุรอานนั้นเป็นมรดก สืบทอดมาแล้วก็นำไปเผยแพร่นะครับแล้วก็ด้วยการรักษาบัญญัติของอัลลอฮ์รักษาคำสั่งของอัลลอฮ์ให้เกียรติกับพระบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการปฏิบัติตามอัลกุรอานแล้วก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเองนะครับอัลลอฮ์บอกบางคนในพวกเขานั้นก็เป็นผู้ที่อาธรรมกับตัวเองนะคือเป็นคนชั่วเป็นคนเลวนะในอุมมะห์ของท่านรอซูลนะเป็นอย่างนี้นะบางคนก็เป็นผู้เดินสายกลางนะดีก็ทำไม่ดีก็ทำปะปนกันอยู่อย่างนั้นนะครับแต่บางคนก็เป็นผู้ที่รุดหน้าในการทำความดีทั้งหลายคือเป็นผู้ที่อยู่ในแถวหน้าเป็นผู้ที่ตักวาเป็นผู้ที่ยำเกรงในระดับ แถวหน้าเลยนะครับเป็นผู้ที่ยืนหยัดในการรักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนหยัดในการปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกๆเรื่องสุดความสามารถนั่นเองนะครับเราก็เลือกเอาว่าเราจะอยู่ในกลุ่มไหนนะครับอัลลอฮฺบอกด้วยด้วยอนุมัติของพระองค์นะครับนั่นคือความโปรดปรานอันใหญ่หลวงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ประทานให้กับบ่าวของพระองค์ให้กับประชาชาติของมุฮัมมัดนั่นเองนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ขอดุอานะครับได้ให้เรานั้น เป็นผู้ที่มีตักวาเป็นผู้ที่ยำเกรงในระดับ แถวหน้านะครับเป็นผู้ที่รักษาคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์นะครับจนเต็มกำลังความสามารถนะครับตราบชั่วลมหายใจสุดท้ายในดุนยาของเรานี้จะออกจากร่างไปนั่นเองนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้กลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพของบ่าวที่จงรักภักดีกตัญญูรู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟะซักฟิรุลลอฮิลิวะละกุมริซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์